combo skill นี้ยังกับเล่นเกมพวก MOBA เลยท่านผู้ชมตอนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่สิบห้าดอลสิบห้าดอลตอนนี้เงินบาทไทยอ่อนค่านะครับ เอ้ย ตัวอะไรอ่ะโคตรอลังการ และน่าเกลียดน่ากลัวแม่งเลือดเยอะอยู่เหมือนกันนะเอ้ยใช้เติมอย่างเดียวเลย ไม่เอา เน้นมันมากกว่าท่านผู้ชม ไม่ต้องกลัวตายอ่ะ ยังไงก็ไม่ตายอ่ะ นี่คือ quest board shit เริ่มแล้วสินะ การละเล่นแบบ MOBA อ๋อ นี่ก็เป็นสมุดนักผจญภัย แม่งมีทุกเกมจริงๆ ลงดันประจำวันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ สมมติจะเข้าก็แบบนี้ ก็แค่ warp กลับไป เฮ้ย จะตาย ชิบหายแล้ว
Its corruption spread.
โอ้
If humanity is to survive,
ถือว่าทำภาพ มาได้ดีเลยในปันนี้
they must stand together
อืม ลงทุนกับการทำภาพมากเลยท่านผู้ชม
and face the rising darkness.
คู่ชอบ เปิดด้วยแอนิเมชันเห็นยันรูขุมขนไอ้ยา Yes มาแล้วอ่ะ Yes ปรบมือหน่อย ประทับใจฮะ เข้ามาก็แบบยิ่งใหญ่อลังการ อ่ะ แม่งเล่นอาชีพที่ใครไม่ค่อยเล่นแล้วกัน มองแม่งไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าเฮ้ย เท่นี่หว่า ไอ้ยะ ซามูไรไปดิ ไอ้เรื่องจ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งเลย ฮ่าฮ่า มันเป็น dark
Bless both of our journeys, friend.
เอ็ม เอ็ม โอ อาร์พี จี อ่ะ มันเป็น dark fantasy อ่ะ มันจะแบบ อารมณ์มันจะแบบขนลุกขนพองนิดนึงเนี่ยเชี่ยมาถึงก็ต้องตบกับมอนเลยอ่ะเพจก็เหมือนแบบไม่ได้ auto นะท่านผู้ชม ก็คืออ่านแล้วก็ทำเอา ถือว่าตรงนี้ถือว่าชอบแยดไปไงอ่ะ เออ อ๋อมีนี่หว่า มีรอยตีนให้เราวิ่งตามนะ จริงๆ ถ้าไม่พูดเรื่องจ่ายตังค์แพง ผมว่ามันก็ไม่น่าจะแย่นะ ดูดิ skill มันอยู่ คือถ้าเกียจขี้เกียจชกเราก็คลิกเมาส์ค้างได้
Your lives consumed by darkness.
ก็อันนี้ ก็ถือว่าประทับใจ
Not yet.
โอ้ skill ต้องแม่นอยู่นะ ผมถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายอยู่นะท่านผู้ชมอย่างเงี้ย เออ กระโดดถีบขากู้
That ability is not yet recharged.
เอ อ อันนี้ภาพคือลื่นเลยนะท่านผู้ชม คือหลวงไขยังไม่ทันทำอะไรทีอ่ะ ลื่นหัวแทบแตก ไม่ได้ต้องเข้าไป setting อะไรเลยเนี่ย อยู่ดีๆมันก็แบบเป็นอย่างเงี้ย ดูดิ อย่าตะวัน
There is always more to understand.
สองแล้วครับโอ้โห แย่ขนลุก เจ้าผู้บุกรุก โอ้ shit โอ้ ดูดิ มีศพโดนแขวนอยู่ กระโดดเตะขาคู่ไปก่อนหนึ่งที่ โอ้ แล้วหลบยังไงวะเนี่ย เออ ต่อยแม่ม เฮ้ย skill อะไรวะน่ะ แหมต้องหลบ skill ตั้งแต่ต้นเกมล่ะ ใช้ได้ ต่อยมัน หลวงไข่ ต่อยมันสิ ชีดชีด ลูกน้องมันมา ก็ใช้ท่า skill หมูไป ไอ้ยา คือต้องชื่นชมเรื่องการต่อสู้นะ คือมันต้องใช้ skill ให้ถูกทางจริง เสียงบรรยากาศนี่ก็โอเค เอาเรื่องเนื้อเรื่องนะ ค่อนข้างจะจริงจังนะครับ เนื้อเรื่องจริงจังเลย ไม่ใช่เนื้อเรื่องเด็กน้อย โอเค ใส่เกราะให้มัน โอ้ย ใส่เกราะปุ๊บ ขึ้นรูปเลยนะ โอเค item drop จากมอนนะครับ เราก็กดใช้เลย แยดใช้ปุ๊บแบบรูปร่างเปลี่ยนปั๊บอะโอเคกูชอบ โอ้ท้าทายอยู่นะท่านผู้ชม ultimate พร้อม เดี๋ยวกดดูทักตีดิ เออ shit เออ
Scales down.
ไม่ใช่เวลามาเล่นอยู่ หลวงไขไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า จีตายเอา อุ้ยเฮียแม่งยาก กด Q
You request impossibilities.
Q โอเคเข้าใจละ
Recharge.
หายไปไหน ฆ่ามันหลวงไข ตัวนี้ เออ จบปิ้ง เฮ้ย ตื่นเต้นอยู่ ตื่นเต้นอยู่ แย่ถือว่าเป็นการรับน้องที่ดี นี่ได้เข้าเมืองแล้ว อ๋อ สามารถย่อย item ได้ด้วย โอเค เราเรื่องมุมมองที่หลวงไขว่าคือมันทำให้เราไม่มึนหัวนะ ก็คือปกติเกมประเภทนี้ เชี่ยตัวอะไรวะน่ะ <laughs> ต้องสู้ไหมเนี่ย มันตกพื้นด้วยว่ะไอตัวนี้ หมานี่ก่อน กระตืบปืน กระตืบปืนแล้วทำไม โดนเข่าลอยไปดิ อืม เหลือแต่ซากอะครับ โอ้โห มันอยู่ มันอยู่อ๋อเปลี่ยนอาวุธได้เรื่อยๆเลยโอ้ เราเปลี่ยนอาวุธได้หมดเลยท่านผู้ชม ใช้อันไหนก็โชว์อันนั้น อันนี้น่าจะดีกว่า โอเค แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ไม่ถึงกับเล่นแล้วมันยากจนถึงกับต้องตายอะไรนะ แล้วก็ขวดยารู้สึกมันก็เพิ่มมาให้เรื่อยๆนะ โอ้ แต่เราเจอมอนใหม่อยู่เรื่อยๆท่านผู้ชม เย็ดเค โอเค ว่างอยู่อีกช่อง yes โอ้ ไม่ธรรมดาหลวงเคยว่า กิ้งก่าหรือตัวอะไรวะเนี่ย ตื่นเต้นสุดๆไปเลย ไหวไหมเนี่ยหลวงไก่ อย่าไปเข้าใกล้ให้มันพ่นไฟให้เสร็จก่อนแล้วก็กระโดดตีบมันอย่างเดียว กระโดดตีบ หันหน้าไปแล้วปล่อยพลังหมัดขึ้นเต่าสถานฟ้า โอ้ skill อะไรวะน่ะ โอ้ยลูกน้องเยอะจัด เอา ulti ของหลวงไข่ไปแดกซะ เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ ขี้แตก โอ้ ของ drop เพียบเลยอ่ะ ใส่กุ้งเกงก่อน เหมือนว่าต้องไปแย่งชิ้นส่วนอะไรสักอย่างไม่ให้ตกไปหาพวกฝั่งผู้ร้ายแล้วแบบนั้น ไม่งั้นโลกก็จะล่มสลาย โอเค พอจะ get level up นะฮะ แล้วก็พัฒนาตัวละคร แล้วก็สู้กับ monster ที่ดุร้าย แล้วก็รับรางวัลพิเศษจากการ drop ก็จะมี quest ให้ทำ จริงๆก็เหมือนเกม single player ท่านผู้ชมมันไม่ได้เหมือนเกมมือถือมาก ย่อยซะ ของไรก้า อ้าว ขายของตั้งแต่หัววันเลยล่ะ ไม่สน มันเริ่มแล้วสินะ ไอ้หยา นี่ โถเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ shit นั่นมันปัด จริงๆมันไม่ได้อยู่ในรายการ quest เรา แต่เราควรจะจัดการมันไหม ข้าบ้าน โอ้ย ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่นี่จ้า easy ยัง easy เกินไปสำหรับหลวงไข่ โอ้ มันให้ shop อย่างเดียวเลยว่ะ ให้กดมาที่ shop อย่างเดียว อ๋อ เคลมฟรีก่อน โอเคได้ อ่า อ๋อ มันให้ฆ่าได้ยี่สิบห้าตัวนั่นคือ quest ของมันนะ
Ina,
yes นี่ก็คือเริ่มเจอ
grant me focus.
quest แบบเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปแล้วนะ โอเค เหมือนไปหาศพของราชินีแหล่งฝังอะไรสักอย่างนึง Claim all upgrades ใช้ตองนะ ที่ drop ตามมอน เพิ่ม rank เฮ้ย เริ่มหล่อขึ้นมาแล้วเนี่ยดูดิ ชุดโอ้โคตรเท่เลยอ่ะ โอเค ดูหน้าตัวละครเราดิ โอ้โหโก้โดดตัวนี้ <laughs> เท่ชิบหายเป็นซามูไรเลยอ่ะโหอ๋อ นี่เป็น cosmetic ที่มันแจกฟรีนี่อ้อก็ว่าอยู่ว่าทำไมเท่จัง คงต้องฟาร์มก่อนแหละ
I must exercise patience.
ไม่งั้นถ้าเราไม่เก่งขึ้นเราจะสู้ไม่ได้ท่านผู้ชมหลวงไก่ว่า แบบถ้าเราเดิน quest ไปเรื่อยๆเฮียจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วศัตรูเหรอไม่กูนี่แหละ
Possibilities. That ability
ดูเลือดดิหมดไปครึ่งหลอด
No, not
combo skill นี้ยังกับเล่นเกมพวก MOBA เลยท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> มันไม่เหมือน Diablo ดั้งเดิมอ่ะนะ เฮ้ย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 ตายว่ะ ตายว่ะ ไหวปะเนี่ย ต้อง step ดีท่านผู้ชม ดูดิเฮียมันแบบติดตามอ่ะ แมงมุมก็ยังไม่จบอีก โอ้ยชอบว่ะ ชอบว่ะ มันว่ะตรงนี้ ท่านผู้ชม มาดิวะ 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 <laughs> ใส่หมดทุกอย่างที่เรามี เก็บเลือดก่อน ทำไม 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 ทำไม
I have to hurry.
เฮ้ยตื่นเต้นและท้าทายดีนะตรงนี้หลวงไก่ชอบเลย ท่านผู้ชม
The gods favor me.
กูชอบเลยเนี่ย โอเค เหมือนเราจะสำรวจหมดแล้วนะท่านผู้ชม วาร์ปกลับบ้านกันเถอะ โอเคนะ แล้วก็พวกโซนที่เราเล่นเนี่ยมันจะล็อกตามเลเวลอยู่นะ เออ เหมือนว่าเป็นโซนที่ต้องไปบุกอะประมาณนั้น เลเวลหลังๆก็เริ่มขึ้นช้าแล้วตอนแรกก็ขึ้นเร็วอยู่ พยายามไปตาม quest ให้เร็วที่สุดก่อนแล้วดูว่าเราสู้ได้หรือเปล่า ถ้าสู้ไม่ได้ก็คงต้องไปฟาร์มนะท่านผู้ชม แล้วไง ต้องสู้อีกเหรอ ชิบหาย โอ้ มี skill กระโดดใส่กันแล้ว
Still recharging.
บ้าจริง เอาเป็นว่าเปิดๆเล่นได้เรื่อยๆท่านผู้ชม ชิด อ๋อ ไอตัวก้อนหินตัวเดิม
That ability is not yet.
แต่ตัวนี้มันดูโหดกว่าเดิมนะ โอ้ย มี skill หมู่ด้วย เอาแล้วเอาแล้ว
You request impossibilities. I must
สู้ๆหลวงไข่โอเคทำไร
I must
ทำไรจ๊ะ ทำไรจ๊ะ ลบ เออ ลบ โอ้ย เต็มเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเลือด ก่อน
My strength returns.
ไม่ได้
Not ready yet.
มันท้าตายเกินไป อืม เป็นไง โอเค unlock battle pass อย่า rank up ฮ่าฮ่าเติมตังค์ ไม่รู้เลย อ๋อ นี่ไง กี่กี่เท่าไหร่เท่าไหร่ สิบห้าดอลสิบห้าดอลตอนนี้เงินบาทไทยอ่อนค่านะครับ คูณสามสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับ โอ้ ฝ่ายปาร์ตี้ โอเค ไป เชี่ยแม่งมีคนไม่ว่าสิบแล้วหรือวะน่ะ โอ้หลีชิด
Ima's radiance cascades down. Still recharging. Not ready yet.
เอาจริงควรย้ายที่กด skill นะ มันเมื่อย มันเมื่อยมากเลย ว่าไงต่อเพื่อน เคลียร์มอนไม่หมด เปิดไม่ได้เหรอ เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้ shit โคตรอลังการ และน่าเกลียด น่ากลัว มันแม่งเลือดเยอะอยู่เหมือนกันนะน่ะ มันจะตายแล้ว เออ easy easy go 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 เห็นไหมพอเราสู้ปุ๊บนะ แต่เลือดด้านบนนะมันจะขึ้น พอขึ้นเต็มปุ๊บ
You request impossibilities.
เราก็จะได้ขวดเลือดเพิ่มมาอีกขวดหนึ่ง ถือว่าเป็นระบบ
No, not yet.
เน้นมือถือนะฮะ
Not yet.
ให้มันง่ายๆหน่อยนะ จริงๆตอนนี้ก็รู้สึกว่า
You request impossibilities.
ไม่ค่อยยากอะไรแล้ว เพราะ damage ไม่เจ็บเท่าไหร่ easy อยู่เลย มาหลายคนยิ่ง easy อยู่เนาะ
I shall remember this trespass. How the living.
โอ้ ของ drop เพียบเลย Clear Rank Transfer เอ้ย ใช้เติมอย่างเดียวเลย ไม่เอา แต่ละ quest ที่ก็ไม่ใช่ว่าเดินไปเดินมาเนี่ย มันต้องไปต่อสู้ คือ quest นี่บางทีมันก็สอนให้เราไปทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนั้น อ๋อ เหมือนให้ไปลงดันเพื่อจะเอา Legendary Crate อะไรเงี้ย Yes นี่ไง ที่ได้กล่าวว่าคุ้นๆ เติมไปแล้วของมันจะ drop ดีขึ้น ไฟล์ปาร์ตี้
Ah, our paths join then.
Let's go เน้นมันมากกว่าท่านผู้ชม คือไม่ต้องกลัวตายอ่ะ ยังไงก็ไม่ตายอ่ะ
That ability is not yet recharged.
เดี๋ยวมันก็ มีอะไรให้ฮิวอยู่เรื่อยๆ อันนี้จริงๆถือว่าเป็นข้อเสียสำหรับหลวงไก่นะ
Not
หลวงไก่ชอบแบบ hardcore มากกว่า แต่มันก็แล้วแต่คนนะ เข้าใจไหม บางคนก็ไม่ชอบ
That ability is not yet recharged.
หลาวไอ้ยากๆ ขี้แตกขี้แตก
Not yet.
Rift นี่เหมือนกับเป็นมิติอะไรอย่างเงี้ย แหวกมิติไปสู้อีกที่หนึ่ง อ่า นี่คือ quest board ชิต เริ่มแล้วสินะ การละเล่นแบบ MOBA แอบมีหมวกใส่แล้วด้วย Socket Gem นี่คือ Legendary Socket เหรอ ครับได้นะ แล้วก็เข้าไปหาใน Elder Rift แล้วก็ซื้อตามตลาด
Find Priestess Akara,
นี่อยู่แบบไหนอีกวะเนี่ย
quickly.
เรามาอยู่แบบยี่สิบถึงยี่สิบเก้านะ Dark Wood เอาจริงเล่นมาพักแล้วยังไม่มีความท้าทายที่แบบว่าใกล้ตายอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่ท่านผู้ชม จริงๆมันต้องโหดกว่านี้นะ แต่เข้าใจนะมันก็คือเกมมือเติมมันก็แบบนี้นะ
Ah, you've
อ๋อนี่ก็เป็นสมุดนักผจญภัย แม่งมีทุกเกมจริงๆ เป็นข้อมูลของพวกอ่า monster อะไรอย่างเงี้ย โอ้ map ใหม่อีกแล้วว่ะ
Not
เฟติสวอม
The vines grow thicker.
โอ้ถ้าจะขายของต้องจ่ายตั้งช่องบรรจุเพิ่มขึ้นแล้วก็เข้าตลาดโดยไม่ต้องเดินอะไรประมาณนั้นนะไม่แน่ใจ นี่จริงมันก็มีที่รัดอะอยากเข้า Elder Rift ก็กดตรงนี้ เข้าบันตี้ก็ตรงนี้ อะไรประมาณนั้นแบตเตอรี่เหมือนโรงดันประจำวันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมติจะเข้าก็แบบนี้ ก็แค่วาร์ปกลับไปตรงทางเข้าเท่านั้นเอง โอเค เราไปเข้า Elder Rift กันอีกรอบนึงแล้วเราก็จะพอก่อนนะสำหรับวันนี้ ก็สรุปแล้วก็ถามว่าดีไหมนะเล่นมาถึงตอนนี้หลวงไก่ก็ว่ามันก็โอเคอะแต่ว่าก็ไม่ได้สุดถึงว่าต้องจ่ายตังค์อะไรเยอะมากมายว่าเรายังไม่ตันได้ไปดูแหละแต่ว่าเอาเรื่องระบบเรื่องเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยก็เล่นได้เพลินๆน่ะนะไม่ได้ถึงกับติดใจอะไรมากมายเพราะแค่ทำตัวละครให้มันเก่งขึ้นแล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆ
Not ready.
ซึ่ง quest ตอนนี้ก็มันไม่มีอะไรที่แบบผ่านไม่ได้ มันก็ผ่านได้หมดอ่ะพวกบอสพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้อ่ะ
No, not yet. Not yet.
เฮ้ย จะตาย ชิบหายแล้ว เกิดตรงนี้แหละ ชิบหายนี่เพิ่งตายครั้งแรกกันเนี่ย บ้าจริง <laughs> น่าจะโดนลุมแกงแบงเพื่อนไม่มาช่วย เอ้ย เริ่มรู้สึก challenge ขึ้นมาบ้างแล้ว เอาจริงนะ หลวงไก่ว่า คือถามว่ามันดึงดูดให้เราอยากมาเล่นต่อไหม ก็หลวงไก่รู้สึกว่าอยากเล่นต่อนะ เออ อยากแบบชิวๆไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ อย่างนี้ ยิ่งถ้ามีเพื่อนนะ มีกิลอย่างเงี้ย แล้วก็เลเวลของพวก Rift อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม ความยาก อะไรประมาณนั้นแหละ ก็ลงดันก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลเวลนะ ก็ได้เลเวลด้วยนะ ก็อะไรเป็นอะไรที่ถือว่าดีอยู่ เย้ตรงไก่ได้อาวุธตองมาว่ะ ไอ้ยา
What do you need, friend?
โอเค ก็ตีบวกสองตีบวกสามกันแล้วนะ ก็เป็นว่าวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมในตลงตลาดอะไรเลยนะ แต่ว่าตัวเกมทำรายละเอียดค่อนข้างจะดี หลังๆเนื้อเรื่องนี้ไม่ค่อยมีฉาก cutscene แล้ว แต่ก็แต่ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เอาว่าลองไปเล่นไปดูท่านผู้ชมถ้าอยากจะลองดูนะ หลวงไก่ก็ว่าใช้ได้ไม่แย่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับการลองเล่นเกมต่างๆ ว่าเกมไหนมันเป็นยังไงนะ แล้วก็ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับยอ